แต่พุทธเนี่ยดูเรียบๆไม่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 ได้เด่น แต่ คานลอยตัวแล้วเปิด และเจาะ ปกติถ้ำโดยทั่วไปจะเจาะจากหน้าถ้ำเข้ามา นี่มันเป็นการเจาะจากเรียบขึ้นมา ก็วันหนึ่งก็ไปสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านเขาเดือดร้อน ในความเชื่อมหายานก็ถือว่าพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยใช้คำว่ามีมากมาย มากกว่าเม็ดทรายใน มหาคงคานทีหรือมหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามากมายมากกว่าเม็ดทรายในมหาคงคานทีก็เพราะว่า ความหมายของมันก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตที่จะมาตรัสรู้เนี่ย
มากต่อมาก
มันนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นงานแกะสลักงานประติมากรรมหรือว่าจิตรกรรมเนี่ยของพุทธแบบมหายานวัชรยานเนี่ยมักจะนิยมแกะสลักพระพุทธเจ้าจำนวนมาก
มหายานแต่ว่าถ้ำนี้จะสมบูรณ์ที่สุด
ท่านผู้ชมครับสำหรับ อี พี ที่ ห้า นี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปศึกษาถ้ำทางพระพุทธศาสนา ที่ถ้ำหมายเลข สาม ณ หมู่ถ้ำเอโลรา เมืองออรังกบาดประเทศอินเดียครับ โดยท่านพระอาจารย์พระสมุสิทธิโชค สิทธิชโย จะพาทุกท่านไปศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางประถมเทศนาที่หน้าถ้ำหมายเลข สาม โดยเล่าเรื่องราวว่าทำไมถึงมีการแกะสลักไว้ที่นี่ มีความสำคัญอย่างไร และพาชมภายในถ้ำหมายเลข สาม เชิญท่านติดตามรับชมครับ
ท่านอาจารย์สิทธิโชคครับ ตอนนี้เรามาถึงถ้ำที่ถ้ำเอโลล่าหมายเลขสามเนาะยังอยู่
ครับ ตอนนี้หมายเลขสามของถ้ำเอลโลรา
อยู่ในอยู่ในเป็นเป็นถ้ำของพุทธอยู่
ครับเป็นถ้ำวิหารครับเป็นถ้ำวิหาร
ครับแล้วทำไมตรงนี้ด้านหน้านะทำไมเราต้องมานั่งกันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นเป็นภาพแกะสลัก ที่มีความหมายถึงการแสดงปฐมเทศนา
อ๋อเนี่ยนะ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรง แสดงธรรมโปรด พญานาคโปรด พระโพธิสัตว์ถึง แปดหมื่น พระองค์ แล้วก็
ที่เขาคิชกูฏนะครับในฝ่ายในความเชื่อของฝ่ายมหายานเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมถึงสองครั้งครับอาจารย์
อืม อืม
ครั้งครั้งที่หนึ่งเนี่ยหลังจากพระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยพระองค์ไปทรงโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ครับ
ที่เมืองพาราณสี
ครับไปอิสิปตนมฤคทายวัน
อ่า อ่าตรงนั้นคือพระองค์ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
ที่สารนาถ
อ่าแล้วทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย
อืม
หรือปัญจวัคคีย์เนี่ยคือเป็นผู้นำเนี่ยนะครับได้
ได้เป็นสงฆ์สาวก
ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ขอออกบวช
อืม ครับ
เป็นพระภิกษุ
รูปแรก
รูปแรก
ใน
ในพระพุทธศาสนาอันนั้นเกิดจาก
ในพระพุทธศาสนา
อนุสาสนีปาฏิหาริย์
ครับ
คือปาฏิหาริย์
โดยการแสดงธรรม
ที่ ที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมตรงนั้นเป็นเป็นการแสดงปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะครับในปาฏิหาริย์สามเนี่ยมีอาเทศนาปาฏิหาริย์
อืม อืม
มี อิทธิปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์แล้วก็อาเทศนาปาฏิหาริย์จริงๆการที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมเนี่ยเป็นเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ที่พระองค์ทรงยกย่อง
อืมแสดงฤทธิ์ ครับ
ซึ่งในฝ่ายมหายานเนี่ยเขาก็จะมักจะเน้นในเรื่องงานแกะสลักพระพุทธรูปที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์
อืม
อ่าโดยเฉพาะปาฏิหาริย์ที่เราเห็นอยู่เบื้องเบื้องหลังเนี่ยครับสังเกตว่าจะมีดอกบัว ใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ
ครับ
สังเกตว่าจะมีดอกบัวแล้วก็พญานาค
อืม
ซึ่ง ในฝ่ายมหายานเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมจักรครั้ง ให้กับฝ่ายเถรวาท
อืม
ส่วนการแสดงปฐมเทศนาครั้งที่สองเนี่ยเป็นการการแสดงธรรมชั้นสูงครับอ่าครั้งแรก
แสดงที่ไหน
ครั้งแรกเนี่ยถือว่าเขาถือว่าเป็นเป็นชั้นเบื้องต้น
เหรอ
ที่โปรดปัญจวัคคีย์เนี่ยแต่ว่าธรรมะชั้นสูงเนี่ยแสดงที่เขาคิชกูฏ
เหรอ ตอน
อ่าเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองคือเป็นเป็นการแสดงธรรมในฝ่ายมหายาน
อ๋อ
ปฐมเทศนาในฝ่ายมหายานถ้าใครไปคิชกูฏจะจะสังเกตได้ว่ามีตรงข้ามกับเขาคิชกูฏที่พุทธบริษัทเถรวาทไปไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้าที่พระคันธกุฎีเนี่ยเขาจะมีการสร้างสถูป
อืม
สันติสันติสถูป
ใหญ่ๆไว้
ในในฝ่ายมหายาน
ฝั่งเขาอีกฝั่ง
แล้วก็มีการสร้างคล้ายๆกับเอ่ออะไรนะครับลบคล้ายๆกับลบเวที่เป็นเป็นกระเช้าอ่ะกระเช้าอ่ะ
กระเช้ากระเช้าไฟฟ้าวิ่ง
อ่าแต่อันนั้นเขาถือว่าเขาลงทุนอย่างมากนะครับ
อืม
ทำไมเขาถึงลงทุนขนาดนั้นนะครับเพราะเขาเชื่อว่าภูเขาลูกนั้นนะครับคือเหมือนกับว่าตรงนั้นคือเขาคิชกูฏในฝ่ายมหายานเชื่อว่าตรงนั้นคือเขาคิชกูฏแต่ในฝ่ายเถรวาทเชื่อว่าภูเขาลูกนี้
อืม อืม มา
ภูเขาลูกนี้เชื่อชื่อว่าเป็น
อ่ะ พระคันธกุฎี
พระคันธุดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมอืม
ส่วนใหญ่เถรวาทกับมหายานเนี่ยจะเชื่อกันคนละคนละแบบเหมือนไปวัดเวฬุวันอ่ะวัดเวฬุวันก็จะบอกว่าตรงนี้คือพระเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์
อ่าอ่า อ่า
ส่วนมหายานเขาก็จะไปสร้างอีกจุดหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แต่ว่าไปแล้วเนี่ยเราเกิดไม่ทันก็ในอาณาบริเวณนั่นแหละตรงจุดใดจุดหนึ่ง
อ่า อืม อืม
ใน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 วัดเวฬุวันนะครับ
อืม
แต่ว่าภูเขาคิชกูฏเนี่ยมันมีมันมีอยู่จุดเดียวนะที่ที่ที่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นรมณียสถานแล้วก็พระองค์ในฝ่ายมหายานเนี่ยจะมีคัมภีร์ชื่อว่าสัทธรรมบุญทริกสูตรคือพระสูตรที่ว่าด้วยด้วยเรื่องของดอกบัวคือพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมโปรด พระโพธิสัตว์ แปดหมื่น พระองค์ก็คือถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ ส่วนใหญ่สมัยก่อนเขาจะนับถือตามทิศครับอาจารย์ทิศทั้งแปด
อืมอืม
ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างรวมเป็นสิบทิศแต่ว่า
เออ
โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีจะมีทั้งหมดแปดทิศ
อ่า
แล้วก็เทวดาในฝ่ายพุทธในฝ่ายฮินดูเนี่ย ก็จะมักจะมีจตุโลกบาลทั้งสี่ สี่ทิศแล้วก็แปดทิศโดยเฉพาะฮินดูเนี่ยเขานับเขาจะมีเทพประจำทิศทั้งแปด
อืม อืม
อ่าส่วนพุทธเราเนี่ยในฝ่ายมหายานก็จะมีก็จะมีก็จะมีเทวดาประจำทิศทั้งแปดเหมือนกันท
มีทิศเหมือนกัน อืม
ีนี้ตรงนี้เนี่ยเราสังเกตนะครับว่า ภาพ ที่เป็นงานแกะสลักเนี่ยจะลองสังเกตด้านล่างนะครับจะมีการ มีพญานาคอยู่สองตนนะครับ
ครับ
เห็นเห็นไหมครับเป็นเป็นราชานาคราชแล้วก็จะมี
แปลงแปลงกายแล้ว
มีมีมีพังพานแผ่แผ่ขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ย
มีอ่ามีพังพาน อืม
ถือว่าเป็นพญานาคราชซึ่งมีชื่อนะครับในในในประวัติของมหายานเนี่ยในในในคัมภีร์สัทธรรมริสุทธิ์บอกว่าพญานาคสองตนเนี้ย ชื่อนันทะกับอุปนันทะได้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะที่พระองค์ทรงแสดงธรรมเนี่ยที่เขาคิชกูฏเนี่ยโปรดพระโพธิสัตว์นะครับ
อืม
แล้วก็พระอรหันต์ทั้งหลายนะครับ คือพญานาคเนี่ยได้มีความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมาขึ้นมาจากโลกบาดาลแล้วนำดอกบัวเนี่ยนะครับ ดอกบัวก็แทนด้วยแกนของโลกเห็นไหมฮะจะเป็นแกนแกนตั้งจับจับแกนตั้งขึ้นมาคล้ายๆกับว่าเป็นแกนของโลกนะครับโลกบาดาลเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม
ตอนตามประวัติก็กล่าวว่าตอนพุทธเจ้าเสด็จย่างพระบาทขึ้นเขาคิชกูฏเนี่ย พญานาคก็ก็ใช้ดอกบัวรองพระบาท
อืม
รองพระบาท ขึ้นไปประทับบนเขาคิชกูฏหลังจากนั้นตอนพระพุทธเจ้าทรงแสดงแสดงสัทธรรมบุริกสูตรเนี่ยแสดงธรรมเนี่ยก็จะมีพญานาคสองสองตนเนี่ยนะครับใช้ดอกบัวเนี่ยรองพระบาทแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นลักษณะแกะสลักเป็นแกนใช่ไหมฮะฐานที่พระเจ้าทรงประทับนั่งเนี่ยจะเป็นดอกบัว
ครับ
เป็นฐานดอกบัวแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันแสดงออกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรง ทรงแสดงธรรม โปรดพระโพธิสัตว์ซ้ายขวาเนี่ยนะครับจะจะประกอบไปด้วยพระโพธิสัตว์ แต่แต่ตามพุทธประวัติเนี่ยกล่าวว่า มีพระโพธิสัตว์ถึง แปดหมื่น องค์นะครับมาฟังธรรมในครั้งนั้น
อืม
แต่แต่งานแกะสลักเนี่ยโดยพื้นที่จำกัดนะครับอาจารย์ก็จะแกะแค่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์
อืม
จะมีก็เป็นพระโพธิสัตว์วัชรปาณีกับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรถือว่าถือว่าเป็นตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนของพระโพธิสัตว์ทั้ง
อืม
แปดหมื่น พระองค์
อืม
แล้วก็พญานาคนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของนาคพิภพหรือว่า
อืม
เมือง โลกบาดาล
บาดาล
ได้มาสักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้จริงๆเป็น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 ภาพที่มีการแกะสลักเยอะมากนะฮะที่ที่อาชันตาที่เอลโลราแล้วก็ที่ถ้ำหลายๆถ้ำเพราะเขาถือว่า
อืม อืม
ปางนี้เนี่ยคือปางปฐมเทศนาในฝ่ายมหายาน
อืม
แต่ในฝ่ายพุทธเถรวาทเราจะถือว่าปางปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นคือการแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกของของพุทธศาสนาฝ่ายฝ่ายแบบฝ่ายเถรวาทนะครับแต่แต่ในฝ่ายมหายานเขาไม่ได้เชื่อเหมือนเหมือนเรานะครับ
ครั้งแรก เถรวาทอืม นั่นเหรอ
เขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่เขาคิชกูฏนะอันนั้นแหละคือการแสดงปฐมเทศนาในในฝ่ายมหายาน
อืม เหรอ
นะครับ
อืม
ถือว่าเป็นพระสูตรที่ที่ยิ่งใหญ่ นะที่ทรงโปรดพระโพธิสัตว์นะครับแต่ไม่มีมนุษย์นะครับไม่ไม่ได้โปรดมนุษย์นะครับ
อืม อืม
คือพระสูตรนี้เนี่ยที่พระเจ้าทรงโปรดเนี่ยทรงแสดงธรรมเฉพาะพระโพธิสัตว์
อ๋อ
แล้วก็เทวดา
ตามคติของมหายาน
อ่ามนุษย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะเห็นพระพุทธเจ้าและไม่สามารถที่จะ
อืม อืม
ได้ฟังธรรมชั้นสูงก็ถือว่าเป็นธรรมชั้นสูง
อันนี้ได้อยู่
พระพุทธเจ้าจะไม่ได้ถ่ายทอดให้ให้บุคคลทั่วไปจะเลือกจะเลือกเฉพาะบุคคลที่มีภูมิธรรมชั้นสูงถึงจะถ่ายทอดได้
อืมอืม อันนี้ตามความเชื่อของมหายาน
อ่าในตามความเชื่อของมหายานนะครับ
ทีนี้ทำไมต้องทำไว้หน้าหน้าหน้าถ้ำหมายเลขสาม
ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็น
เป็นอีก
เป็นเป็นงานแกะสลักที่ถือได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นภาพแรงบันดาลใจอ่ะครับอาจารย์
อืม
คือสังเกตจากงานแกะสลักเนี่ยมันจะมันจะเล่าเรื่อง คือพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดา
อืม
อ่าแต่เป็นเป็นบุคคลพิเศษบุคคลที่เหนือมนุษย์บุคคลที่สามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้
พิเศษกว่า อืม อืม
อย่างนี้จริงๆแล้วพระพุทธไอ้แกนที่พญานาคจับเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป็นลักษณะว่าอันนี้คือแกนของโลก
อืม
แล้วก็พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่
ตั้ง คอยประคองไว้
ที่เขาคิชกูฏเนี่ยก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เขาพระสุเมรุหรือเขาไกรลาสคือจุดใจกลางจักรวาล
อืม อืม
และพระองค์ก็เป็นใหญ่ในในจักรวาล คือแสดงธรรมโปรดทั้ง
ตอนแรกผมเข้าใจเวลาผมไป
โปรดเนี่ยเป็นใหญ่ในนาคพิภพด้วย
อือฮึ
ขนาดพญานาคยังยังเสด็จมาจากโลกบาดาลแล้วมามาใช้ดอกบัวรองพระบาทแล้วก็มาฟังธรรมมาสักการะบูชาพระเจ้าเนี่ยเท่าเท่ากับเป็นการแสดงออกถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นใหญ่ในโลกบาดาลโลกมนุษย์
อ่า อ่า อ่าเห็นให้ความสำคัญ อืม
แล้วก็โลกเทวดาด้วย สวรรค์โลกสวรรค์
ผมไม่ผมผมไม่รู้เหมือนกันผมว่าเห็นว่าเป็นวัดญี่ปุ่นนะตรงนั้นนะผมก็นึกว่าเป็นวัดญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีทุนสร้างสร้าง
โลกมนุษย์ ครับ ก็เขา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 มีความศรัทธาครับเขามีความศรัทธาเขาเขามีความเชื่อ
สร้างกระเช้าขึ้นไป อืมเป็นความเชื่อของมหายาน
ว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเสด็จไปแสดงธรรมชั้นสูงโปรดแก่พระโพธิสัตว์
อืม อื ม ผมเพิ่งจะรู้นัยยะความสำคัญ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูหมาย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
ในถ้ำกันนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าถ้ำหมายเลขสามนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้ำหมายเลขสามเนี่ยสภาพของถ้ำเนี่ยนะครับอาจารย์ ก็ดูจะสึกกร่อนไปเยอะนะฮะดูจากสภาพของของเสาเนี่ยสึกกร่อนไปเยอะแล้วก็เสาบางต้นเนี่ยมีการ
อืม
สร้างขึ้นมาใหม่คือต่อเติมบูรณะขึ้นมาใหม่เป็นเสาหิน
แต้มขึ้นมา
อันนี้เป็นเสาหินเหมือนกันนะแต่เป็นหินปูน
อื
<laughs> คือผสมปูนแล้วก็ทำให้ดูเหมือนของเก่านะครับแต่ว่าของจริงน่าจะอยู่แค่เฉพาะ
ม เอาแต้มขึ้นมา อ่าฮะ จะเป็นแบบนี้
ส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างเนี้ยน่าจะพังทลายไปเพราะว่า
อืม
ถ้ำนี้เนี่ยสังเกตจากข้างบนนะฮะลองส่องกล้องขึ้นไปข้างบนเห็นไหมฮะ หินจากข้างบนเนี่ยจะถล่มลงมาครับพระอาจารย์
อ่า
นั่นนะข้างบนนั่นนะครับ
สุดออกมา
อ่าแล้วก็ตรงนี้น่าจะเจอลมเจอฝนเจอแดดเข้ามา
ออกมาออกมาเป็นแผ่น
ปะทะแล้วก็ทำให้ หินเนี่ยมันสึกกร่อนไปอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นถ้ำวิหารนะครับ
อืม
คือเราต้องต้องทำความเข้าใจว่าถ้าถ้ำไหนที่ มีกุฏิที่อยู่ของพระภิกษุเราจะเรียกว่าถ้ำวิหารหรือว่าวิหารา
อืม
แต่ถ้าถ้ำไหนที่เป็นถ้ำสถูปถ้ำเจดีย์ที่มีองค์สถูปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนั้นจะไม่มีกุฏิที่อยู่ของพระภิกษุจะเรียกว่าถ้ำเจติยะ
อืม
หรือว่าถ้ำเจดีย์หรือถ้ำ อุโบสถก็ได้คือถ้าถ้าในทางพุทธศาสนาเนี่ยเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือเขาเราจะเรียกถ้ำ วิ เจติยะว่าถ้ำถ้ำอุโบสถนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาดูข้างในนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นถ้ำวิหารหรือว่าวิหารา ตรงนี้เท่าเท่าที่สังเกตดูนะครับแล้วก็ดูไปรอบๆเนี่ยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นถ้ำที่ เอ่อเป็นวิหารขนาดเล็กนะครับไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับแต่ว่านับกุฏิแล้วเนี่ยมีทั้งหมดสิบเอ็ดกุฏินะครับหนึ่งกุฏิเนี่ยก็จะพระภิกษุก็ น่าจะจำวัดได้สักหนึ่งรูปถึงสองรูปนะครับ ซึ่งความ ความ กว้างความลึกเนี่ย นะก็อยู่ราวๆสักสอง สองคูณสามเมตรได้โดยประมาณนะครับแล้ว ถ้าเป็นถ้ำวิหารเนี่ยรอบรอบตัวพระวิหารเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกุฏิส่วนโถงด้านในสุดเนี่ยนะครับ โถงด้านในสุดเนี่ยก็จะถือว่าเป็น
รูปเหมือน
เอ่อ เป็นพระประธานนะครับจะใช้คำว่าเป็นพระประธานหรือว่า
อืม
เป็นโถงในสุดหรือจะใช้คำว่าเป็นพระคันธกุฎีก็ได้นะ
ที่อยู่ของพระพุทธเจ้า
เป็นพระคันธกุฎีเป็นกุฏิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อย ที่มีกุฏิรอบๆเนี่ยนะครับสิบเอ็ดกุฏิเนี่ยก็จะต้องมีการสร้างกุฏิถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้หนึ่งกุฏิ
อืม
ซึ่งกุฏิตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้หมายถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่ตรงนี้แต่หมายถึงพระองค์เนี่ยเป็นประธานแล้วก็พระองค์เนี่ยทรงประทับอยู่ในแดนพุทธเกษตรหรือในดินแดนที่พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดแก่พระโพธิสัตว์คือจริงๆในฝ่ายมหายานเราจะเรียกว่าดินแดนพุทธเกษตรนะครับหรือว่าดินแดน
อืม
ดินแดนหนึ่งในพุทธเกษตรที่ทุกคนมักปรารถนาที่จะไปในดินแดนนั้นชื่อว่าดินแดนสุขาวดี
อืม
เพราะว่าในดินแดนนั้นเหมือนกับในยุคของพระศรีอริยเมตไตรครับ มีแต่ความสะดวกสบายแล้วก็ทุกคนมีโอกาสได้ฟังธรรม แล้วก็ได้บรรลุธรรมในในดินแดนพุทธเกษตรที่ชื่อว่าสุขาวดีนะครับ ตรงนี้รอบๆเราจะสังเกตว่าถ้าเป็นถ้ำ ในฝ่าย มหายานหรือว่าวัชรยานเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะต้องมีพระโพธิสัตว์ขนาบขนาบซ้ายขวา
อืม
คำว่าขนาบซ้ายขวาเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายเถรวาทเนี่ย
ทางเข้า
เราจะต้องสร้างเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาใช่ไหมครับก็คือต้องมีพระโมคคัลลานะอยู่เบื้องซ้ายพระสารีบุตร
อืมอืม อยู่เบื้องขวา
อยู่เบื้องขวาแต่ถ้าเป็น ถ้ำในฝ่ายมหายานและวัชรยานเนี่ยก็จะสร้างเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นทวารบาลอยู่เบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องขวาก็จะเป็นพระอวโลกิเตศวรพระอวโลกิเตศวรเนี่ยวิธีสังเกตก็คือสังเกตที่
อืม อืม
ที่ดอกบัวนะครับในพระหัตถ์พระหัตถ์ซ้ายของท่านเนี่ยจะถือดอกบัวพระหัตถ์ขวาเนี่ย บางที่ก็จะแกะเป็นรูปประคำนะครับเป็นรูปประคำก็คือประคำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของของ ของพระโพธิสัตว์หรือว่านักบวชนะครับ
อืม
ส่วนเหนือเหนือ ศีรษะขึ้นไปเนี่ยที่ชฎามวยผมเนี่ยก็จะแกะสลักเป็นพระพุทธเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระอมิตภพุทธะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นพระโพธิสัตว์ในสายของพระพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะครับส่วนบริบทเนี่ยก็จะมีที่สำคัญนะลองสังเกตดูนะครับจริงๆจริงๆเขาแกะเป็นพระโพธิสัตว์ฝ่ายหญิงด้วยนะครับ
อืม
เนี่ยเราแล้วแต่ว่าหินเนี่ยสึกกร่อนไปมากแล้วก็โดนทุบทำลายไปบ้างนะครับ แต่ว่าให้สังเกตว่าจะมีนางตาราหรือว่าเทพ สตรีด้วยเพราะว่าในฝ่ายวัชรยานเนี่ยเริ่มมีมีการให้ความสำคัญกับเทพสตรีนะครับ โดยถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ฝ่ายหญิงและถือว่ามีหน้าที่คอย ช่วยเหลือพระโพธิสัตว์ในการช่วยเหลือเราสรรพสัตว์และก็ยังทำหน้าที่ในฐานะศักติคือชายาของพระโพธิสัตว์ด้วย
อืม
นะครับส่วนกุฏิเนี่ย ก็ดูสภาพแล้วก็ไม่ได้แกะ วิจิตรประณีตมากนักนะครับ
อืม
ถือว่าแกะสลักแบบเรียบง่ายนะครับเพื่อการจำพรรษา
เป็นช่องเข้าอยู่
หรือการอยู่อย่างเรียบง่ายนะครับไม่ไม่ได้มีการแกะสลักหรือว่าแกะลวดลายอย่างละเอียดพิสดารนะครับเพราะว่ากุฏิบางกุฏิเนี่ยแค่ประตูทางเข้าทางเข้าถ้ำเนี่ยก็ถือว่าแกะสลักได้ได้งดงามและสวยก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับ เจ้าภาพด้วย
อืม
คือผู้อุปถัมภ์ในการขุดเจาะแล้วก็เจ้าภาพด้วย
อืม
ถ้าแล้วก็พระภิกษุที่ ที่อยู่ด้วยอย่างเช่นถ้าแกะสลักได้งดงามประณีตเนี่ยก็น่าจะเป็นพระเถระพระผู้ใหญ่อยู่แล้วก็เจ้าภาพที่มีการอุปถัมภ์ในการขุดเจาะเนี่ย
มีกำลังถึง
ก็น่าจะมีกำลังเป็นเศรษฐีคหบดีเป็นระดับพระราชาก็ได้นะครับ
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปชมถ้ำต่อไปนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นถ้ำ
อืม
ขนาดขนาดเล็กจนถึงกลางนะครับนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปชมถ้ำที่สี่ต่อนะครับ
ครับ